10 วัน Switch 2 วางจำหน่าย Switch 2 ต้องรองรับเมาส์มากขึ้นนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดถึงตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่พี่น้องเกมเมอร์ในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลหลายๆคน ก็เฝ้าแบบใจจดใจจ่อนะครับว่ามันควรที่จะรองรับกับการใช้งานเจ้าตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ในทางฝั่ง PC ที่ชื่อว่าเมาส์ตัวนี้มากขึ้นได้แล้วนะครับ หรือจะรองรับแทบจะทุกเกมเลยก็ว่าได้นะครับ มันควรจะมาได้แล้ว แต่ถ้าหากเรามามองดูในทางฝั่งNintendo นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า Nintendo Switch 1 นะครับ ก็มีบางเกมที่ support ในการที่จะเล่นตัวเกมเหล่านั้น ผ่านเจ้าตัวเมาส์อยู่ด้วยนะครับ แต่อาจจะได้ไม่ได้มีจำนวนที่มากเพียงพอนะครับ แต่พอมาอยู่ในยุคของ Nintendo Switch 2 อย่างที่เพื่อนๆเห็นในเรื่องของการใช้งานนะครับกับเจ้าตัว Joy-Con ที่มีการปรับปรุงใหม่นะครับที่ใช้บนตัว Nintendo Switch 2 ก็จะเห็นในลักษณะการใช้งานกับบางเกมที่มีการเลื่อนนะครับ cursor ต่างๆเนี่ยในลักษณะที่คล้ายๆกับการใช้เมาส์นะครับซึ่งไอ้ตรงสัญญาณตรงส่วนนี้แหละมันอาจจะเป็นสัญญาณที่เป็น ทางที่ดีนะครับที่จะเห็นตัวเกมต่างๆ ที่จะต้องมีการ support กับการใช้ตัวเมาส์ในทางฝั่ง PC เข้ากับตัว Nintendo Switch 2 มากขึ้นนะครับซึ่งเราเองก็ยังต้องรอดูนะครับว่าจะ support แบบชนิดมีสายเท่านั้น หรือจะ support ในแบบการใช้งานแบบบลูทูธเข้าไปด้วยนะครับก็ต้องรอดูกัน แต่ถ้าหากเราลองมามองในตัวเกมยุคปัจจุบันนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ หรือว่าการใช้งานในบางเกมลักษณะนะครับค่อนข้างที่จะดูเหมือนกับไม่มีความ คล่องตัวนะครับเหมือนกับการใช้ตัวเมาส์ในทางฝั่ง PC นะครับโดยเฉพาะตัวเกมที่เป็นในลักษณะแบบ turn-based หรือว่าจะเป็นเกมแนววางแผนนะครับหรือจะเป็น ยกตัวภาพชัดเจนหน่อยอย่าง Super Robot นะครับที่กำลังจะวางจำหน่ายตัวภาคใหม่นี่แหละนะครับถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ตัว cursor ของตัวเมาส์เนี่ยในการลากเลื่อนต่างๆเนี่ยจะบอกได้เลยนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะให้ความสะดวกนะครับในการใช้งานมากกว่าการใช้ตัวก้านอนาล็อกหรือว่าตัวจอยสติ๊กที่ อยู่บนตัว Nintendo Switch อย่างชัดเจนนะครับซึ่งเราก็หวังนะครับว่าตัวเกมใหม่ๆต่างๆ ที่มีลักษณะการใช้งานลักษณะแบบนี้มันจะโดน support กับการใช้เมาส์มากขึ้นนะครับเพราะว่าดีไม่ดีนะครับถึงแม้จะไม่ได้ support กับการใช้เมาส์เลยนะครับก็จะมีตัวฟังก์ชันที่แปลงร่างให้ตัว Joy-Con ของตัว Nintendo Switch 2 เนี่ย บังคับในแบบแนวระนาบ นะครับเหมือนกับการใช้เมาส์บนโต๊ะได้นะครับอันนี้แหละก็ถือว่าเป็นอีกก้าวใหม่ของวงการวิดีโอเกมในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับที่ เราก็รอวัน ที่จะมีการประกาศสักทีนะครับว่าทุกเกม จะ support การใช้เมาส์ด้วยนะครับก็หวังนะครับว่า Nintendo Switch 2 จะมีตัวเกมอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่จะโดน list เข้าไปกับการใช้ฮาร์ดแวร์ในทางฝั่ง PC ตัวนี้นะครับกับเมาส์โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับข่าวในทางฝากฝั่งของนับถอยหลัง Nintendo Switch 2 กันประมาณนี้นะครับคลิปหน้าก็จะเหลือตัวเลขเพียงแค่วันเดียวแล้วนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ